เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะทำไมเจ้าเพื่อนสี่ขาที่บ้านเนี่ยถึงได้รู้ตลอดเลยว่าเรากำลังจะกลับบ้าน ไม่ว่าจะกลับเร็วกลับช้าแค่ไหน ก็เหมือนมีเซนส์พิเศษ ไปนั่งรอที่ประตูได้ถูกเวลาเป๊ะๆวันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนาที่แสนจะอบอุ่นหัวใจนี้ไปพร้อม ๆ กัน
นี่คือเส้นทางที่เราจะสำรวจกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่ทุกคนคงเคยเจอ แล้วไปดูกันว่ากลิ่นกลายมาเป็นนาฬิกาได้ยังไง จากนั้นจะไปสำรวจนาฬิกาชีวภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวน้องหมา แล้วเจาะลึกไปถึงเรื่องสมองและเคมีแห่งความสุข และสุดท้ายเราจะมาถอดรหัสกันว่าท่าทีต้อนรับของพวกเขาเนี่ยมันบอกอะไรเรากันแน่ นี่คือภาพที่คนเลี้ยงสุนัขทุกคนต้องคุ้นตากันดีเลยใช่ไหมครับ การรอคอยอยู่ตรงหน้าประตู ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง คือพวกเขานั่งอยู่ตรงนั้นได้แบบใจจดใจจ่อมาก เหมือนกับว่ารู้ล่วงหน้าเลยว่าอีกไม่กี่นาที เราจะต้องเปิดประตูบานนั้นเข้ามาแน่ๆ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเขารู้ได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ เพราะมันเกิดขึ้นแทบทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ มันเป็นแค่สัญชาตญาณเหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ เอาละครับ เรามาหาคำตอบกัน โอเคครับ เรามาเริ่มไขปริศนานี้จากเบาะแสชิ้นแรกที่ชัดที่สุดกันเลยดีกว่า ซึ่งก็คือเครื่องมือที่น้องหมาใช้รับรู้โลกใบนี้ ที่มันต่างจากเราแบบคนละเรื่องเลย นั่นก็คือจมูกของพวกเขานั่นเองครับ
เพื่อเห็นภาพกันแบบชัดๆเลยนะ ลองดูการเปรียบเทียบนี้ครับจำนวนเซลล์รับกลิ่นในจมูกของคนเราเทียบกับของสุนัขเนี่ยโอ้โห มันต่างกันแบบเทียบไม่ติดเลยครับ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของพลังพิเศษในการดมกลิ่นของพวกเขา
300 ล้านครับ ฟังไม่ผิด 300 ล้านเซลล์ ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากเลยนะ คือลองนึกภาพตามนะครับว่าประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นของสุนัขเนี่ย มันทรงพลังกว่าของเราเป็นหมื่นๆเป็นแสนเท่าเลยทีเดียว และจากพลังการดมกลิ่นที่มันสุดยอดขนาดนี้แหละครับ มันเลยนำเรามาสู่ทฤษฎีที่น่าทึ่งมากๆ ที่เรียกว่านาฬิกากลิ่น ทฤษฎีนี้บอกว่าสำหรับสุนัขแล้วเนี่ย กลิ่นไม่ได้บอกแค่ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน แต่ยังบอกได้ด้วยว่าเมื่อไหร่ที่สิ่งนั้นเคยอยู่ตรงนั้น
เอาล่ะ แล้วมันทำงานยังไง คือมันเรียบง่ายแต่น่าทึ่งมากครับ ตอนที่เราออกจากบ้านไปเนี่ย กลิ่นตัวของเราจะยังอบอวลอยู่ในบ้าน แล้วมันก็จะค่อยๆ จางลง จางลง ตลอดทั้งวัน สุนัขที่ฉลาดของพวกเราก็จะเรียนรู้จากประสบการณ์ครับว่า อ๋อ พอระดับความเข้มของกลิ่นเจ้านายจางลงมาถึงจุดนี้เมื่อไหร่ แปลว่าใกล้จะกลับมาแล้ว มันเหมือนเป็นนาฬิกาที่มองไม่เห็น แต่พวกเขาดมได้ครับ
เอ๋แต่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเป็นวันที่เราทำงานจากที่บ้านล่ะ กลิ่นของเราก็ไม่ได้จางลงไปไหนนี่นา แล้วทำไมเขายังรู้เวลาอาหารเย็นเป๊ะๆได้ นั่นก็เพราะว่า นาฬิกากลิ่นน่ะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่านั้นครับ ในร่างกายของสุนัขเองก็มีกลไกรับรู้เวลาที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เหมือนกัน
ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นนักสังเกตการณ์ตัวยงเลยครับ คือจะใช้ข้อมูลทุกอย่างรอบตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเงาของแดดที่เปลี่ยนตำแหน่งไปตามเวลา
เสียงรถโรงเรียนที่ดังขึ้นมาตอนบ่ายๆ หรือกิจวัตรประจำวันที่เราทำซ้ำๆ ทุกอย่างเนี่ยถูกเอามาประมวลผลรวมกันหมดเลยครับ เพื่อคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สไลด์นี้อาจจะดูวิชาการนิดนึงนะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือ ในสมองของสุนัขเนี่ยมันมีนาฬิกาอยู่หลายเรือนเลยที่ทำงานต่างกันไป มีทั้งนาฬิกาที่จับเวลาได้ละเอียดระดับเสี้ยววินาที เพื่อใช้แยกแยะเสียงฝีเท้าของเรา มีนาฬิกาที่คอยจับจังหวะกิจวัตรประจำวันในแต่ละชั่วโมง แล้วก็ยังมีนาฬิกาชีวภาพ 24 ชั่วโมง ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะหิว เมื่อไหร่จะง่วง คือทั้งหมดนี้ทำงานสอดประสานกันเป็นระบบที่น่าทึ่งมากๆครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้องหมารู้ได้ยังไงว่าเราจะกลับมา คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าทำไมปฏิกิริยาของพวกเขาถึงได้ดีใจเวอร์วัง ดีใจแบบสุดๆ ขนาดนั้น คำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในสมองของพวกเขาครับ นี่คือสมองส่วนที่เรียกว่า caudate nucleus ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการความสุขของสมองเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่สุนัขคาดการณ์ได้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น อย่างเช่น การกลับมาของเรา สมองส่วนนี้แหละครับที่จะทำงานอย่างคึกคักเป็นพิเศษเลย และนี่คือประเด็นที่ต้องบอกว่าอบอุ่นหัวใจที่สุดเลยครับ จากงานวิจัยที่เขาเอาสุนัขเข้าไปสแกนสมองด้วยเครื่อง fMRI เนี่ยนะ เขาค้นพบความจริงที่น่าทึ่งมากๆว่า สมองส่วนให้รางวัลนี้ ตอบสนองต่อกลิ่นของเจ้าของ รุนแรงยิ่งกว่ากลิ่นของอาหารซะอีก ลองคิดดูสิครับ มันหมายความว่าสำหรับสมองของเพื่อนสี่ขาของเราแล้วเนี่ย การได้เจอเราอีกครั้ง มันคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่กว่าสเต็กชิ้นโตๆซะอีกนะ และนอกจากการรอคอยรางวัลแล้ว มันยังมีสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั่นก็คือออกซิโทซิน หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อฮอร์โมนแห่งความรักความผูกพันนั่นเองครับ มันทำงานเป็นวงจรที่มหัศจรรย์มากครับ และที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วยนะ แค่เราสบตากับน้องหมา ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นให้ระดับออกซิโทซินในร่างกายเราสูงขึ้นแล้ว พอฮอร์โมนเราสูงขึ้น เราก็อยากจะเข้าไปลูบตัวเขา พูดกับเขาด้วยเสียงที่อ่อนโยน ซึ่งการกระทำของเรานี่แหละ ก็จะไปกระตุ้นให้ระดับออกซิโทซินในตัวสุนัขสูงขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรแห่งความสุขที่ช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอาล่ะครับ พอเรามีข้อมูลครบทุกด้านแล้ว ทั้งเรื่องนาฬิกากลิ่น นาฬิกาชีวภาพ และก็เรื่องเคมีในสมอง ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้มาต่อกัน เพื่อถอดรหัสความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทักทายอันแสนอบอุ่นนั้นกันแล้วครับ รู้ไหมครับว่าพฤติกรรมการทักทายอย่างกระตือรือร้นแบบนี้เนี่ย มันมีรากฐานมาจากวิวัฒนาการเลยนะ มันคือพิธีกรรมการรวมฝูงของหมาป่าที่เรียกว่า Pack Rally ครับ ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนกับการเช็คชื่อ เพื่อเสริมสร้างความผูกพัน และยืนยันความเป็นหนึ่งเดียวกันของฝูง หลังจากที่แยกย้ายกันไปล่าเหยื่อนั่นเอง และพฤติกรรมนี้ก็มีงานวิจัยที่วัดผลได้จริง ๆ ด้วยนะครับ สไลด์นี้แสดงข้อมูลจากการศึกษาที่พบว่า สุนัขจะทักทายเราอย่างรุนแรงและตื่นเต้นขึ้นมากเมื่อเราหายไปนาน 2 ชั่วโมง เทียบกับแค่ 30 นาที แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ ความรุนแรงระหว่าง 2 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย ซึ่งมันก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า พวกเขารับรู้ได้จริง ๆ ถึงความแตกต่างของช่วงเวลาที่ผ่านไป
และนี่คือส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนเลี้ยงสุนัขทุกคน เพราะบางทีการทักทายที่ดูเหมือนจะดีใจสุดๆเนี่ยอาจจะซ่อนความเครียดเอาไว้ก็ได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะแยกให้ออกครับ ระหว่างความดีใจที่ดีต่อสุขภาพ กับความวิตกกังวลจากการต้องอยู่ลำพัง ถ้าเขาทักทายแบบตัวอ่อนๆ ส่ายไปมาทั้งตัว กล้ามเนื้อผ่อนคลาย อันนั้นแหละคือความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเขาดูเกร็ง แววตาตื่นตระหนก และดูร้อนรนไม่สามารถสงบลงได้ง่ายๆ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของความเครียดที่เราต้องเข้าไปดูแลแล้วครับ
ดังนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ ทุกครั้งที่เรากลับถึงบ้าน การต้อนรับที่เราได้รับ มันไม่ใช่แค่การแสดงออกว่าดีใจจังที่กลับมาแล้ว แต่มันคือการประกาศก้องว่า ฝูงของเรากลับมาสมบูรณ์อีกครั้งแล้ว มันคือการฟื้นฟูสายใยความผูกพันที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากๆครับ แล้วการทักทายของเพื่อนสี่ขาที่บ้านของเราล่ะกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า ลองกลับไปสังเกตดูนะครับ แล้วเราอาจจะเข้าใจความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพวกเขา ได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมก็เป็นได้